หทัยของทูลกระหม่อมจะตัดขาดเชียวหรือ หรือจะไม่ทรงพระกรุณาหม่อมฉันทั้งหลายใยเล่าพระองค์จึงไม่ห่วงใยกระหม่อมฉันทั้งหลายผู้คร่ำครวญอยู่ จะเสด็จออกผนวดเสียให้ได้ทีเดียวหรือเพคะ ใจของเราไม่ได้ตัดขาด และเราก็มีความกรุณาในเธอทั้งหลายแต่เราปรารถนาสวรรค์เพราะฉะนั้นเราจึงจักออกบวช ข้าแต่พระสุตโสมผู้ประเสริฐ หม่อมฉันผู้เป็นอัครมเหสีของพระองค์ ได้พระองค์มาด้วยความลำบาก เหตุไรเมื่อหม่อมฉันพร่ำเพรื่ออยู่พระองค์จะไม่ห่วงใย จะทรงผนวดเสีย ข้าแต่พระสุตโสมผู้ประเสริฐ หม่อมฉันผู้เป็นอัครมเหสีของพระองค์ ได้พระองค์มาด้วยความลำบาก เหตุไรพระองค์จึงไม่ได้ทรงห่วงใยสัตว์ผู้ถือกำเนิดในครรภ์ของหม่อมฉัน จะทรงผนวดเสีย ครรภ์ของหม่อมฉันแก่แล้วขอพระองค์ทรงรออยู่ก่อน จนกระทั่งหม่อมฉันประสูติอย่าให้หม่อมฉันเป็นม่ายอยู่แต่ผู้เดียวต้องได้รับความทุกข์ในภายหลังเลย ครรภ์ของเธอแก่แล้วขอเชิญเธอประสูติพระโอรสผู้มีผิวพรรณไม่ทรามเถิด ฉันจักลักโอรสรวมทั้งเธอบวชเสียให้จงได้ ดูก่อนพระน้องนางจันทาเธออย่าร้องไห้ไปเลย ดูก่อนพระนางผู้มีดวงตาเสมอด้วยดอกอัญชันเธออย่าเศร้าโศกไปเลยจงขึ้นสู่ปราสาทอันประเสริฐเสียเถิด เราไม่เยื่อใยจักไปบวช